การใช้งบประมาณ ผมคิดว่าบางข้อคำถามค่อนข้างชัด เราอาจจะไม่ต้องลงทุกข้อก็ได้เนาะ
ครับ
เอาเฉพาะข้อที่คิดว่า หลายหน่วยงานอาจจะต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมเพื่อป้องกันความสับสน
ครับ
อย่างข้อ ไอ สี่ หน่วยงานของท่านใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามวัตถุประสงค์มากน้อยเพียงใดคำว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์คืออะไรครับมิว
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนโครงการ
ครับ
การจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ของแต่ละโครงการที่เขียนไว้อย่างชัดเจน
อืม
บางครั้งเนี่ยหน่วยงานเนี่ยอาจจะมีการบิดเบือนวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างเช่นการจัดโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่แอบไปแอบแฝงในเรื่องอื่น
แต่ แต่
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวดูงานแฝงท่องเที่ยวอย่างที่เราเคยได้ยินกันนะครับซึ่งตัวนี้ครับคือเคสของการใช้ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ซึ่งมันก็จะกลับมาในมุมมองของความคุ้มค่าและประโยชน์ที่ควรจะได้รับได้อย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองครับพี่แดน
อืม ครับผม ข้อ ไอ หก อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าหลายหน่วยงานอาจจะมีข้อคำถามนะครับ ข้อ ไอ หก เนี่ยถามว่าหน่วยงานมีการใช้จ่ายงบประมาณในการจัดซื้อจ้างที่เอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งมากน้อยเพียงใด
ครับ
ผมได้รับ feedback มานะครับตั้งแต่ก่อนที่จะเราจะเริ่มกระบวนการประเมินตอนนี้ละว่า
ครับ
เอ๊ะถ้าสมมุติว่า เอ่อพี่เนี่ยอยู่ในอบต.นะครับในพื้นที่ขนาดเล็ก
อืมครับ
ในอบต.พื้นที่ขนาดเล็กเนี่ยมีร้านค้าไม่กี่ร้าน
ครับ
แต่ว่าจะซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบนะ
ครับ
มีการแข่งขันเกิดความเป็นธรรมด้วยลักษณะแบบนี้
ครับ
ถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ไหม
ในลักษณะของคำว่าเอื้อประโยชน์เนี่ยจะคล้ายๆจริงๆแล้วเนี่ยเรามองกระบวนการ รั่วไหลของเงินเราบอกอย่างเงี้ยเหมือนการทุจริตหรือว่าการเบียดบังเอาทรัพทรัพยากรของภาครัฐไปใช้เนี่ยเรามองตั้งแต่กระบวนการในการเขียนของโครงการเซตการคำของงบประมาณไว้ง่ายนะครับ
อืม ครับ
ทุกอย่างเนี่ยถ้าหน่วยงานเนี่ยมีการเซตกระบวนการคำของงบประมาณแล้วก็วางแผนไว้เลยว่างบประมาณเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน หรือว่าเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยจะมอบให้กับเจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้เฉพาะเจาะจงในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน
อืม
นะครับอันนี้แหละครับคือลักษณะของการเอื้อประโยชน์นะครับคำว่าเอื้อประโยชน์นะครับจะถูกตัดทิ้งไปด้วยกระบวนการแข่งขัน
ครับ
นะครับอย่างเป็นธรรม
อืม
นะครับปฏิบัติกับทุกคนอย่างเสมอหน้านะครับโครงการเซตไว้อย่างไรดำเนินการตามนั้นผู้ประกอบการที่ได้รับมีคุณภาพสามารถดำเนินงานได้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะครับก็จะตัดในเรื่องของประเด็นการเอื้อประโยชน์แต่อย่าลืมนะครับว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ถาม IIT
ครับ
นั่นแปลว่าจะต้องสื่อสารอย่างชัดเจนกรณีที่ยกเคสว่า องค์กรเล็กๆอาจจะมีจัดซื้อจัดจ้างกับเจ้านี้เพียงเจ้าเดียวเนี่ยนี่ก็ต้องมีการพูดคุยสื่อสารกันให้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีความจำเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าท่านเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วมีผู้ประกอบการรายอื่นอยู่บ้าง
อืม อืม
นะครับท่านก็ต้องดูว่ากระบวนการที่ทำให้เกิดการแข่งขันและเป็นธรรมเนี่ยท่านจะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ
อืมเพราะมันเป็นไปได้เนอะบางครั้งตัวร้านค้าที่มายื่นเนี่ยก็ให้ราคาต่ำที่สุดในของที่มีคุณภาพดีที่สุด
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
แต่บางทีอาจจะไม่ใช่การเอื้อประโยชน์ก็ได้แต่ว่า
ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เขาปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบแล้วก็เกิดประโยชน์กับทางราชการสูงสุด
ใช่ครับ
ค่ะถูกต้อง
ครับ